สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท นายสุรชัยอาจารบุญอธิบดีกรมป่าไม้นำคณะผู้บริหารกรมป่าไม้และผู้บริหารบริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการคนรักป่าป่ารักชุมชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพร้อมทั้งกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานครบ 15 ปีของโครงการ ในโอกาสนี้ผู้แทนป่าชุมชนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโครงการคนรักป่าป่ารักชุมชนประจำปี 2561 ถึง 2565 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย